ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ หายป่วยแล้วพี่น้องครับ ป่วยมาเกือบอาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ วันนี้มาเจอกัน 21 เมษายนพี่น้อง ก็มาเรื่องของชวนชม ที่จะ ส่งไปให้พี่น้อง FC ที่สนใจดูนะครับ ผมก็ได้ถอนแล้วแหละพี่น้อง ถอนชวนชมขึ้นมาล้างรากนะครับ จะให้ดูว่าผมล้างราก ประมาณไหนนะพี่น้อง และจะ ชี้แจง ชวนชมที่มันมีตำหนิด้วยนะครับ ว่ามีผลกับไม้ไหมนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นจะให้ดูชวนชมที่เรานั่งแท่นกันเอาไว้พี่น้องครับ หลังจากที่เรานั่งแท่นติดพี่น้อง เอาถุงพลาสติกออกเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นนี่ ร่องรอยการแตกลายนะครับนี่เป็นลายนะครับเขาแตก เป็นแผลพี่น้องนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้พี่น้อง FC ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้นะพี่น้องป้ายไว้ก่อนนะครับ ส่วนกิ่งที่เราไม่เอาก็ตัดทิ้งไปพี่น้องครับ นี่ครับ เราจะต้องเอาปูนแดงป้ายไว้พี่น้องนะครับเผื่อว่า เวลาเรารดน้ำพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อรา หาปูนแดงมาป้ายไว้นะครับหรือว่าพวกยา ที่เขานิยมใช้กัน ป้องกันเชื้อรานะครับ แต่ง่ายๆเลยพี่น้องครับปูนแดงเรานี่แหละนะครับปูนกินหมากของคนแก่เรา ง่ายที่สุดนะครับ ก็มาป้ายรอบๆกิ่งที่เรานั่งแท่นนะครับที่มันแตกลายพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับเราก็ต้อง ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้ด้วยนะพี่น้อง ป้องกันเชื้อรา เวลาเรารดน้ำนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ปูนมันแห้งไปพี่น้องครับ เราจะป้ายสองรอบก็ได้นะพี่น้อง เอาให้มันปิดแผลไปเลยพี่น้องครับ ถ้ารอบแรกมันไม่ปิดพี่น้องครับก็แนะนำนะครับปล่อยให้ปูนแห้งไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาปิด เอาปูนมาป้ายอีกรอบนึงพี่น้อง ปูนป้ายไว้เลยพี่น้องครับป้องกันเชื้อรานะครับ เหมือนต้นนี้พี่น้องครับนี่ ที่ผมรักษาแผลมันนะครับนี่ เห็นไหม ก็ไม่มีผลอะไรพี่น้องนะครับชวนชมก็ให้ดอกดีเหมือนเดิม หลังจากที่กิ่งเขาเน่าไอ้โคนเขาเน่าพี่น้องครับนี่ผมก็เอามีดมาขูดแผลออกนะครับ แล้วก็ใช้ปูนแดงป้ายไว้ เขาก็หายแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ในอนาคต อาจจะใช้เวลา แผลเขาก็จะสมานแผลเองนะครับพี่น้องครับชวนชมมันจะรักษาตัวมันเองนะครับ มาดูชวนชมที่ผมถอนขึ้นมาพี่น้องนะครับผมถอนล้างรากนะครับมาดูลักษณะการล้างรากของผมนะครับ ผมก็ล้างให้ประมาณนี้พี่น้องนะครับเห็นไหม ไม่ได้ล้างจนแต่งรากนะพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้อง FC ไปแต่งเองนะครับ ต้นนี้ มีร่องรอยแดดเผานิดนึงนะครับนี่ นะครับนานแล้วมันนานแล้วพี่น้อง แต่ไม่มีผลกับการ ให้ดอกของชวนชมต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นหงเหินพี่น้องครับ ผมก็เลยจะให้ดูก่อนนี่แดดเผานิดเดียว ประมาณเหรียญ2 บาทนะครับ และก็มีร่องรอยกิ่งดีดนี่ กิ่งมันดีดนะพี่น้อง สองที่นะครับไม่มีผลกับชวนชมต้นนี้นะครับในการให้ดอกนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ ทักมาทางไลน์นะครับมี FC ท่านหนึ่งถามมานะครับ อยากได้ต้นนี้ ผมก็เลย ล้างรากก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดูนะครับ ว่า ชวนชมต้นนี้ ราคานี้นะครับ เผื่อว่าท่าน จะรับไม้ต้นนี้ไปพี่น้องครับก็จะบอกก่อนว่ามันมีตำหนินะครับ อันนี้ผมเรียกตำหนิพี่น้องจริงๆเดี๋ยวมันก็หายไปพี่น้องครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะสมานแผลเองนะครับ ระบบราก เห็นไหม อย่างที่ผมบอกแหละพี่น้องครับตำหนิสองตำแหน่งนะมันไม่มีผลกับชวนชม เพราะว่าระบบรากมันดีพี่น้อง นี่นะครับผมก็ได้ไปถามแล้ว ไปรษณีย์ไทยนะครับบอกไม่รับไม้พี่น้อง ผมไปถามดูนะครับเขาบอกเขาไม่รับไม้นะครับแต่ผมจะลองดู ใส่กล่องเอาไปส่งดูนะครับถ้าพี่น้อง FC ที่ถามมาในไลน์ ตัดสินใจเอาต้นนี้นะครับ ต้องใช้ขนาดของกล่องของลัง ความสูงอยู่ที่100 เซนพี่น้อง วัดดูแล้วนะครับต้องไปหาลังมาให้ได้100 เซน ความกว้าง50 เซนนะครับ หนึ่งช่วงตัวนะครับพี่น้อง ต้องบอกว่ามันใหญ่มันสูงพี่น้องนะครับไม้ต้นนี้นะครับ วันนี้ก็จะถ่ายไปให้ดูชัดๆนะครับว่า นี่เห็นไหม กิ่งมันดีดเดี๋ยวมันก็จะหายเองพี่น้องนะครับ หายเองแต่ถ้าท่านไม่ชอบก็ ปลูกไป ให้ไม้มันแข็งแรงก่อนตัดทำใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับนี่ ลำต้นมันเป็น ฮอลแลนด์นะพี่น้องเป็นฮอลแลนด์ ตรงนี้เป็นบิ๊กเอฟพวกไม้บิ๊กเอฟนะครับนี่ แต่ก็เป็นกิ่งของหงเหินพี่น้องครับผมเอามานั่งแท่นไว้นะครับ ไม้ตัวนี้ก็มี3สายพันธุ์อยู่ต้นเดียวกันนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูพี่น้อง ผมล้างแล้วพี่น้องครับ แต่ว่า ไม่ได้เอาสับเล็กออกหมดนะครับ ถ้าท่านเคยเลี้ยงไม้นะครับท่านก็จะเข้าใจ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ถ้าส่งไปแล้วแบบนี้พี่น้องครับคิดไม่ออกจะทำยังไงนะครับ ลากยาวแบบนี้ ตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ และ สับเล็กพวกนี้พี่น้องครับนี่สามารถดึงออกมาเลยจับแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ถ้ามันอยู่ราก สับเล็กมันเยอะ เราสามารถเกาได้การเกาก็แบบนี้พี่น้องครับจับรูดนั่นแหละพี่น้องครับจับรูดเพื่อให้สับเล็กมันหลุดออกมานะครับ หลังจากที่มันแห้ง ทีนี้ค่อยมาไล่แต่งรากนะครับไม้ต้นนี้ นี่ครับ อย่างรากชนิดนี้ ไม่อยากได้ก็ตัดทิ้งไปนะครับ การแต่งรากก็ต้องดูกระถางด้วยนะพี่น้อง ว่ากระถางเราใหญ่ กระถางเราอยู่ในทรงไหนนะครับ อย่างต้นนี้ ก็จะใช้กระถางทรงลึกหน่อยพี่น้องครับนะ ถ้ามีนะครับ กระถางทรงลึก กระถางปูน หรือกระถางพลาสติกก็ได้นะพี่น้องครับ แบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าจะต้องใหญ่มากนะครับ เห็นไหม12 นิ้วมันปลูกไม่ได้แล้วมันปลูกไม่ได้พี่น้อง จะต้องไปที่ประมาณ15 นิ้ว จะสวยงามมากไม้ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละพี่น้องครับมันเคยมีดอกแล้วนะครับเคยทำดอกมันแล้วพี่น้อง ก็ไม่ยากนะครับ ตัดแต่งเอาพี่น้องครับ รากนะครับ ตอนนี้ผมถอนจนมันแห้งแล้วนะครับ ถ้าเอาไป เราก็เอาไปแขวนไว้ก่อนนะครับแขวนไว้พี่น้องครับ นี่เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดูนะครับพี่น้อง FC ที่อยากได้ต้นนี้ที่ทักมาในไลน์ พอเลี้ยงไม้ เลี้ยงได้ไปประมาณสัก2 เดือนนะครับ อยากตัดแต่งพุ่มก็ตัดเอาพี่น้อง ไม่อยากตัดก็ปล่อยไปนะครับ ใบผมไม่ได้ตัดให้นะพี่น้องครับผมไม่ตัดนะครับตอนนี้ไม่ได้ตัดใบนะครับ พี่น้อง FC สามารถ เอาไปตัดเองได้ตอนที่เราไปแขวนไว้นะครับ เมื่อไม้เดินทางถึงมือท่านนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะวันไหนนะครับ ให้ท่านเอาออกมาเลยเอาออกมาแขวนไว้นะครับเอาไปแขวนไว้ก่อน แล้วตัดใบตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับตัดครึ่งใบที่ผมบอกนี่ตัดแบบนี้นะครับ ตัดไปเลยพี่น้อง ทีนี้นะครับนี่ ใบเขาก็จะเหลืองนี่แบบนี้ ใบจะเป็นทรงนี้นะครับนี่เห็นไหม เราจะเอานิ้ว ดีดออกก็ได้นี่เห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ ดีดออกนะครับ แล้วเราก็แขวนไว้เหมือนเดิมนะพี่น้อง เราก็มาไล่แต่งรากนะครับแต่งราก ชวนชมเมื่อตัดใบแล้วนะครับพี่น้องครับชวนชมจะไม่มีการคายน้ำนะครับ เราสามารถแขวนชวนชมของเราไว้ได้เป็นเดือนเดือน เอาไว้เราพร้อม เราค่อยปลูกมันนะ ไม่ใช่ว่าอยากเห็นดอกอยากเห็นดอก อยากเห็นดอกอย่างเดียวเลยนะครับ อันนั้น ถือว่าเป็นคนปลูกไม้ใจร้อนมากนะพี่น้องเป็นคนใจร้อนนะครับ ก็แนะนำนะครับอย่าเพิ่งไปปลูก เราจะซื้อไม้จากไหนก็ได้พี่น้องครับเมื่อได้รับไม้นะครับ ได้รับไม้แล้วก็ไปแขวนอย่างที่ผมบอกเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าคนขายอ่ะ เขาปลูกมาเขาเลี้ยงมา เวลาเขาขายไปพี่น้องครับเขาไม่ได้เดินทางไปเลี้ยงให้เรานะครับ ก็อย่าไปใจร้อนนะพี่น้อง สำหรับชวนชมนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสูตรผมนี่แหละ ไม้รอดทุกต้นนะพี่น้อง รอดเพราะการแขวนไม้นะครับ เราจะปลูกช่วงไหนได้ เมื่อเราล้าง ขึ้นมาถอนแบบนี้แล้ว เราก็ดูพี่น้องครับนี่ราก นะครับเวลารากมันเดินพี่น้องมันจะเปลี่ยนสีนะครับนี่ ตอนนี้ออกเหลืองๆขาวๆ ต่อไปรากมันจะสีเขียวพี่น้อง เมื่อถึงเวลานะครับ ถึงเวลาเหมาะที่สุดคือรากมันจะเขียว เขียวเหมือนลำต้นมันพี่น้องนะครับ เราก็เอาลงดินปลูกได้นะครับ เราจะรอให้รากมันเขียวก่อนจะเอาลงดินปลูกนะครับกี่เดือนก็แขวนไปพี่น้องนะครับ ทางนี้ทางนั้นนะครับ พี่น้องครับควรจะแต่งรากไว้ด้วยนะครับ ตอนที่เราแขวนไม้เราจะต้องแต่งไว้เลยนะครับพี่น้องแต่งรากไว้ตัดทิ้งไว้นะครับ เวลามันเขียวเราก็เอาลงปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องมาตัดรากอีกนะ อันนี้ก็ นี่ครับเป็นเทคนิคการปลูกไม้ จากการสั่งซื้อนะครับวิธีนี้แหละพี่น้องครับไม้เราจะรอดนะครับ ถ้าใช้วิธีเมื่อก่อน โดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องเลยคือ ซื้อมาปุ๊บ สั่งซื้อปุ๊บ ส่งมาถึงมือเราเอาลงปลูกเลย ผมเคยซื้อ ต้นละ700-800พี่น้องครับถึงมือผมปลูกเลยตายนะครับ ไม้ผมตายหมดเมื่อก่อน ผมซื้อมาผมก็ปลูกพี่น้องนะครับ แต่วันนี้พี่น้องครับ วิธีนี้แหละชวนชมเราจะรอด คือการแขวนไว้ก่อนนะครับเอาให้รากมันนิ่มไปเลยนะพี่น้อง ตัวนี้จะส่งไปให้ดูพี่น้องครับ FC ที่ถามมานะครับ ก่อนจะใส่กล่องพี่น้องนะครับ กล่องก็กล่องหนาหน่อยนะครับ ไปแล้วพี่น้องนะครับ รู้สึกจะ เจ็บคอแล้ว ตอนนี้ รู้สึกจะป่วยพี่น้องนะครับ ที่บ้านเรียกว่า ไข้รอมกระดูกนะครับปวดเมื่อยตามร่างกาย ตามกระดูกเรานะครับ เป็นหลายวันแล้วพี่น้อง ก็ สำหรับคอมเมนต์พี่น้องครับสำหรับ ทักแชททักไลน์มาผมตอบช้านะครับพี่น้องครับก็ไม่ว่ากันนะครับ บางทีผมก็ติดงานบางทีผมก็ป่วยพี่น้อง อย่างวันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เลยนะครับ ร่างกายไม่ดีนะพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ